คันแบบนี้นะจอดค่ะ สภาพนี่มาฮอดแบบนี้จอดจ้า จอดเบิ่งก่อนพี่น้องจ๋า พี่น้อง ข่อยลงค่ะ เบิ่งทางสิไป คือโหดแท้น้อ พี่น้องเอ๋ย มันใช่ถนนใช่ไหมเนี่ย อันนี้คือถนนใช่ไหม อันนี้บ่ได้แม่นถนนแต่อย่างใดเด้อจ้าพี่น้องค่ะ อันนี้คือไฮ่นาที่เฮาคาดแล้ว แต่ว่าเฮาบ่ทันมีกล้าดำนะจ๊ะทุกคน ต้องได้ลงเดินเอานะคะ ฉันไม่กล้ายิงแข้วไปกับนางโอค่ะ พู้น สภาพ โอ้ย บ้านเมืองเอ๋ย อันนี้คือทางเข้าเมืองบ้านข่อยเด้อจ้า ดูสิคะว่ามันไปสะดวกมาสบายขนาดใดจ้า เฮาต้องได้เดินลงย่างเอานะคะ ทางนี้ก็สิเป็นไฮ่นาเขาเจ้านะคะ โพดโพหมากโมบักแตง บ้านเจ้ามีบ่ <laughs> ไปบ่ได้นะ ไปบ่ได้บ่นั่นนะ บ้านเจ้ามีบ่พี่น้อง โอ้ย คันผู้ใดเห็นกันเนาะ ใจดีแล้วก็จะอยากมาเฮ็ดถนนให้ เฮ็ดทางลาดยางให้กัน โอ้ย ยินดีเด้อจ้า หรือว่าผู้ใดเห็นสภาพถนนหนทางแล้วอยากมาเยี่ยมมายามกันยินดีต้อนรับเด้อจ้าพี่น้องจ้า สิต้มไก่สู่กินดอกจ้า มาเล่นนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง เบิ่ง ข้อยอยากออกไปหม่องเกาะนี่เด้ ข้อยอยากยืนชมแบบโกโก้ ข้อยสิบ่ล้ม อ้าย บ่ไป หัวสักลงนี่จ้าพี่น้องเอ้ย โอ้ย ข้อยย้านทิ่มแข้วข้อยเลยลงจ้า พี่น้องเอ้ย อันนี้คือขึ้นมาปากซองนะคะ นี่แหละค่ะสาเหตุแท้จริงที่เราไม่อยากจะเดินลงจากเฮือนนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี่ก็ฝนตกเบิดมื้อ เมื่อคืนนี่ก็ตกจ้า เส้นทางเส้นนี้เขาคือสิไปบ่ได้นะคะ ประมาณ 200-300 เมตร ฮอดบ่ บ่ฮอดดอกเนาะ ประมาณ 100 นี่ล่ะ ประมาณ 100 กว่าเมตรนะคะ รถเขาคือสิติดลมนะคะ รถไผมานี่ก็ได้ ขึ้นมาปากซองพี่น้องเอ๋ย ระยะทาง 15 กิโลค่ะ จากบ้านขึ้นมาเมืองนี่พี่น้องเอ๋ย แต่ว่าสภาพหนทางนี่ก็แทบสิเป็นแบบนี้เกือบสุดเลยนะคะ แต่ว่าหม่องนี้มันโหด มันโหดร้ายมากค่ะ หม่องนี้ หม่องนี้คือสุดนะคะ โอ้ย อยากจะขอเส้นทางก่อเอาคือสาดคืออันทางบ้านเพิ่นเนาะ เอามาปูลงแน่นะพี่น้องเอ๋ย ขอทางด่วนจักเส้นหนึ่งนี่มาปูแหลบลงนี่นะ คันก่อได้เอามาคือสาดนี่ ข้อยสิไปลักเอาถนนเขาเจ้านี่แหละมานะคะ แนวอื่นข้อยก็บ่อยากได้ดอกจ้า ข้อยอยากได้แต่ถนนหนทางนี่มันจั่งไปสะดวกมาสบายแน่นะคะ มันโพดเหลือเกินเนาะ โพดอีหลีอีหลอ ขนาดเส้นทางเข้าเมืองเด้อจ้า นี่นะจ้า นี่ค่ะว่าเพิ่นโครงการว่าถนนแลดยางสิมานี่ จะสิมาแลดเดือนใดคะ เว้ากันว่าเดือน 9 เดือน 9 ปีใดบุ แต่ว่าเพิ่นว่าเดือน 9 เบิ่งแน่พี่น้อง หม่องรถเขาติดลม อย่างอื่นฉันไม่อวดนะจ๊ะ ฉันจะอวดตั้งแต่ถนนให้ดูนะคะ อย่างอื่นฉันไม่มีอวดค่ะ นะคะ โอ้ ยังมีรถมาอีกเด้อ ทางนั้นก็สุดกิมปิมเลยพี่น้องเอ้ย เอามา มา ข้อยบ่กล้าซ้อนนำนะคะ ข้อยย้านตก เจ้าคือสิเก่งแท้ <laughs> เอา ข้อยสิท่าเบิ่งเจ้าตกของ ฮึยะ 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 ฟ้าวๆ ข้อยลุ้นก่อน ข้อยลุ้นนะเขาเจ้าก่อน บางเนี่ยเขาเจ้าสิตกคลองนะ เอ้า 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 เบิ่งพี่น้อง เจ้าเบิ่งค่ะ ทางไปหน้าบ้านเขาเจ้าแหละ ยังดีกว่านี้ อันนี้ทางเข้าเมืองเรานะคะ <laughs> ขี่มาให้แบบโกโก้ให้ข้อยเบิ่งดู ผู้ <laughs> เอา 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 ขาบ่ยาวนี่แบบว่าแปลดแต้มเลย เอา เอา ผู้บ่าวนะคะ ผู้เฒ่าบ่สามารถสิข้ามถนนเส้นนี้มาได้ <laughs> ในที่สุดเราก็ลง มันโพดเนาะ ป้ายังว่าทางบ่ได้เปื้อนแล้ววะ บ่เปื้อนดอก ซ้ำเห็นนี่แหละ ยาย เฮ้ย พี่น้อง โคตรโคบักโมบักแตง กระยอกกระทั่งค่ะ นมยานปาดบ่ามันแหละพี่น้องเอ้ย โคตรมันโผล่ขึ้นมาก็บ่ได้หยัง แต่จะได้ยาไปฉีดหมูกล่องหนึ่ง กับเสื้อแนวชาร์จแบตจ้า ว่าจะเป็นบ่อยากขึ้นมาเลยจ้า ว่าอยากปีนหน้าขึ้นมาเลยค่ะ ทางปากซองนี่ค่ะ มันโพด สภาพนี่ก็ โยกโยกนะคะ เป็นยังไง คุณสนุกดีสบายดีไหม
เจ็บหำเบิด
<laughs>
ใส่
เจ้า
ทำใส่ลงหำ
เจ้าจะว่าเจ็บหำข้อยเจ็บเบิดแล้วนมนี่ข้อยเสื้อในข้อยยานเบิดแล้วเดี๋ยวนี้ โอ้ย มันโพด มันโพด
มันโพดอีหลีเลย มันบ่แม่น
ก็เลยแบบว่า รีวิวให้เบิ่งซะพี่น้องจ๋า ก็จะขวดเนี่ยนิดนึงนะคะ เอา ข้อยบ่ได้ว่าอีหยังนี่แหละ เออ ข้อยอนุรักษ์เนาะ ธรรมชาติพี่น้องเอ๋ย ธรรมชาติยันถนนนะคะ ประเทศบ้านเฮานี่ บ้านเฮานี่นะ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเพิ่นก็สิมาแลดยางให้เลยแหละพี่น้องเอ้ย เส้นนี้ก็อดเอาซะก่อนค่ะ ใส่เสื้อในสายสีเข่งๆ ไว้ได้เด้อค่ะ นมยานหมดแล้ว ปวดแขนนะ ทางนี้เขาเจ้ายังอันของเขาเจ้าดำนา เขาเจ้าก็ยังดำบ่ทันแล้ว มันแหละก็บ่มีหม่อง โอ้ย หม่องหลีกนะพี่น้องเอ้ย บ่มีหม่องให้หลีกจ้า คุ้มน่ะ มีแต่กระตึกกระตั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 กไปเลยค่ะ อ๋อ ระยะทางก็บ่ได้ไกลพี่น้องเอ้ย 15 กิโลหนึ่ง แต่ว่าได้สัก การเดินทางเฮานะใช้เวลาไปอยู่ก็เลยไปกลับนี่ 2 ชั่วโมงค่ะ เพราะเฮาขี่ไวบ่ได้เด้ค่ะ ก็สิกระยอกกระทังอยู่จังซี่แหละค่ะ โยกโยกโยกนะคะ อ๋อ
โอ้
ต้องได้ส่วนคือไว้แนวนี้เด้อพี่น้องเอ้ย นั่งรถซื่อๆ ก็เมื่อย เดี๋ยวลงไปก็สิลงไปแวะน้องชาย บอกน้องชายให้ลงไปอัน กั้นคอกหมูนำซะก่อนพี่น้องเอ้ย แยกหมูตัวที่มันป่วยออกมานะคะ ต้องได้อันให้น้องไปเฮ็ดให้นะคะ เฮ็ดบ่เป็น ไปถามเบิ่งว่าเขาได้เห็ดปวกหลายบ่ ว่าน้องไผไปหาอยู่ ทางบ้านใหม่นี่จักว่าเขาได้เห็ดปวกหลาย โอ้ย เราสามเขา โอ้ย ฮอดบ้านใหม่พี่น้องเอ้ย แวะบอกน้องชายลงไปคอกหมูนำซะก่อน โอ้ย นอนซอยเหม็น นำการเดินทางอันแสนยาวนาน อย่ามาบูลลี่หนทางข่อยเด้อ ข่อยถ่ายให้เบิ่ง อย่าบูลลี่เด้อจ้า ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ ว่าบ้านข่อยอนุรักษ์ธรรมชาติได้ดีขนาดใดจ้า <laughs> ก่อนเอานะคะ ทุกเส้นเจ้าพี่น้องจ้า อันนี้ทางเข้าบ้านเข้าเฮือนน้องชายจ้า หน้าฝนก็สิแนวนี้แหละเนาะพี่น้อง หน้าแล้งก็สิมีควันเนาะ หน้าแล้งก็สิมีควัน หน้าฝนก็สิมีขี้ตมขี้โคลนจักหน่อยเนาะ คันเฮาสวนกันกับรถ รถปิกอัพปิโก้ รถใหญ่ผ่านมากันเนาะ ก็สิเจียกน้ำใส่กัน แล้วก็มีการป้อยกันเกิดขึ้นนิดหน่อยนะ ก็เป็นไปได้นะพี่น้อง <laughs> นอกจากว่าเฮาสิคอยหลีกให้กันนะจ๊ะ แล้วก็ยิ้มใส่กัน จั่งบ่ด่ากันเนาะ อุ้ย น้องยังมันอยู่วางนี่แหละ ข้าวหวานเขาเจ้าก็โอเคอยู่เนาะ โอ้ย น้องไผ่ไปหาเห็ดปวกได้หลายบ่จักพี่น้อง ได้เห็ดลำไยอยู่ พ่อใหญ่ลำไยอยู่ ใหญ่งัวอยู่ โอ้ย โอ้ย แม่นหยังคือมาปลูกต้นไม้ใส่อยู่แต่กลางทาง ทางเข้ามาก็ซ่อมเอา โอ้ย ในโกกันแดงนี่เนาะ ยังบ่ออกบ่เห็ด นั่นเขาจะไปอีกแล้ว เก็บเห็ดบ่ <laughs> ไปเก็บเห็ดบ่ เขากำลังสิไปหานั่น ขวัญเห็นหยังขวัญ ได้เห็ดหลายบ่ อันนี้คือบ้านน้องทรายนะจ๊ะพี่น้องค่ะ สิจุ่มกันอยู่นี่แหละค่ะ เฮือนป้าเฮือนลุงเพิ่น เฮือนใหญ่ไม่ใหญ่ใส่เลย ยังบ่มาอยู่บ่ ยังไม่มาอีกเหรอ แต่มันสบาย มันอยู่โคกอยู่ป่าพี่น้องเอ้ย โคกอยู่ป่าเลยสำบาย อันนี้เธอสิก่อออกมาเห็นหยังอีก มีแผนสิเทพื้นออกมาหม่องนี้อีกเหรอ ยาย ยาย ไปเลาะเบิ่งเห็ดอีกแล้วบ่จ๊ะ ถ้าก่อนจักหน่อยพี่น้องเอ๋ย แต่ว่าคลิปนี้ก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็อย่า <laughs> นั่นเด้อจ้า ทางธรรมศาสตร์ข่อยเด้อจ้า นี่ลงมาแต่ปากซอง พี่น้องมาบอกน้องให้ลงไปกันคอกหมูนำสะก่อนนะคะ พี่น้องตามคลิปหน้าก็แล้วกัน น้องสะใภ้กำลังไปหาเห็ด แต่ว่าบ่ได้ไปนำเพิ่นนะคะ เราจะมาทำคอกหมูละกัน ตามคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ